ไหมคะเอาเอาเอาแบบอ่ะหนูหนูเน้นเสียงตามแม่นะ
พูดช่วยช่วยพูดพูดตามแม่
มานี่
ขอแบบ acting แบบช่ำๆอ่ะอิง
พอพอแอตเต้อ่ะฟังแม่นะอิงอิงดูแม่นะลูก
อ่ะอ่ะดูดู
ดูอ่ะดูแม่
มา
แม่ไว้ดูแม่ไว้
ไว้
ช่วย support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมหรอช่วย support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมหรอ
ไม่ได้
อ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ล่ะลองดู
เลย
เอาเร็วๆถ้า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 อุ๋งอิงพูดได้
ลองดู feeling อ่ะพูดพูดในกล้อง
อ่ะ ให้ FC ทุกคน
ครับ
สัญญาว่า
ว่า
ถ้าอุ๋งอิงพูดได้
อ่า
จะกดตะกร้า
อ่า
อ่าลองลองซื้อ acting ด้วย acting ต้องมา
สัญญาไหมเม้นสัญญามาก่อน
เดี๋ยวก่อน
เตรียมอัดหน้าจอ
FC พิมพ์มาว่าสัญญาก่อน
อ่ะ ถ้าสัญญาครบร้อยถึงจะให้ทำ
อ่าดู
เออ
สัญญาไปไหม
ดูแม่อีกทีนึงอิงลูก
เออ สัญสัญญา
เออ
ช่วย support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมหรอเราเราลองสิ
อุ๊ย
ทำได้ไหมลูก
อร่อยมากอ่ะสัญญา
มา
สัญญา อ่ะทุกคนครับ ตอนนี้สัญญาก็ต้องเป็นสัญญา ทุกคนอยากเห็น
สัญญาแล้วสัญญาแล
อุ๋งอิงเอาตาม้สไตล์หนู
ว
เอาแบบน่ารักน่ารักมองกล้องทุกท่าน
น่ารักไม่ต้องไม่ต้องแบบแม่เมื่อกี้แล้วกันนะหลายคนอยากรู้ว่าแม่เอ้ยแม่ไว้ทำหน้ายังไงเนาะหลังกล้องอ่ะ
อันนี้แม่แม่จะรัชดาลัยนิดนึง จะเล่นใหญ่แต่หนูขอแบบ
ใช่
หนูธรรมดาพอลูก
เอาเป็น 10%ของแม่ไว้เพื่อความ
เออ
เนี่ยเห็นไหมคนสัญญาเต็มเลย
น่ารัก อุ้ยเร็วๆอ่ะอุ๋งอิงมอง
ใช่ เอาสิบเปอร์เซ็นต์ลูกมา
เพื่อเพื่อเพื่อยอดขายของเรา
กล้อง อ่ะ
ช่วย
ลูก
ทุกท่าน
support ผู้หญิง
พูดพูดยังไงนะ
ช่วย support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ
support
ผู้หญิงเหรอ หนูได้ไหม
ใช่
ได้ได้ได้
เอาเป็นผู้หญิงได้ไหมมันเป็นละวีอ่าวลีเด็ด
ถ้าสัญญาจะ
มันเป็น
ช่วย support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ
กดตะกร้าเต็มเลย
อ่ะสามสี่
อ่าเตรียมอัดเตรียมอัด
ไป
สวย
ช่วย เอาสไตล์เราเนาะแล้วสไตล์เราก็ต้องช่วย
ช่วยอะไรเร็วๆช่วยอะไร ช่วยอะไร
ก็บอกใช้สลับแล้วหน่อย
อีกนิดนึงช่วย support support
ช่วย support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ
เอ
เออ
โอ้โห
อ เป็นเวอร์ชันที่โคตรนุ่มนวลเลยอ่ะเป็นเวอร์ชันเป็น
อ่อนโยนน่า
น่ารัก
เวอร์ชันที่แบบ
รัก
มาก
ช่วย support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ
ใส่
เออ
ขออีก
เมื่อกี้นุ่มนวลแล้วแม่แม่เฟิร์นลองทำแบบเวอร์ชันอ่อนหวาน
อ่ะมา
อ่อนหวาน
ช่วย support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ
เออ
อ่าอ่าอเล็กบ้างอเล็ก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 
อะไรไม่ค่อยได้นะ
อ่ะมา
อะไรเหรอ
อ่ะ
ช่วย support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมครับ
เอ
เอ
เออ
อ
อ อ่ะพี่ไว้
อ่ะ
ลาสตะตอนนี้ตะกร้าเท่าไหร่แล้ว
ตา
มา พร้อมไหม
พร้อม support ไหม
พร้อมพร้อมไปแล้ว
กดตะกร้าไอ้ปักตะกร้าหน่อยเต้ย
มาตะกร้ามาค่ะ
พร้อมแล้วแน่ๆ
อ่ะ
ปักตะกร้าหนึ่งห่อ
ทุกคน
อ่ะ ขอหนึ่งห่อ
ยี่สิบยี่สิบห่อ
ได้เลยค่ะ
ทุกท่านครับเร็วๆครับใครอยาก support กดนะจ๊ะ
กดเลยนะกดเลยนะ กดเลยนะ
ตอนนี้ตะกร้ามาแล้วค่ะมาเลย
ครับ
ตอนนี้ตะกร้ามานะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ตะกร้าช่วยดูตะกร้าให้หน่อยนะครับเป็นตะกร้าอะไร ตอนนี้เป็นตะกร้า 390 บาทนะคะ
ต้องกดนะคะ จิ้มที่ตะกร้าเลย
มา
จิ้มที่ตะกร้าเลย
ตอนนี้ตะกร้า 390แล้วค่ะ มาเลยจ้าจากราคา 590
และตอนนี้ขึ้นมาแล้ว 300 ฮอตจ้า
กดกด
โอ้โห
มาเลยจ้า
อุ๋งอิ๋ง
ขึ้นแล้วนะคะ 309ออเดอร์
ของจริงของแท้เด้อ
โอ้โหอุ๋ง
โอ้ย
นี่เรานะคะ
อิง
ไวมาก
ของแท้
อุ๋งอิง
ของแท้
ของแท้นะเนี่ย
ต้อง support แล้วไหมอะ ต้อง support เราไหมอะ
support ซับใจนะ
แอดมินเราแต่ละคนโอ้โห
วันเนี้ยขอให้ทุกคนช่วยอุ๋งอิงทำยอดหน่อยนะคะ
แล้วอร่อยมาก ครับ
เนื่องจากพ่อโจอะ
ไม่มาปล่อยให้ลูกทำงานคนเดียว
เท เรา
โอ้ตายแล้ว
และปล่อยให้อุ๋งอิงทำงานคนเดียว
เฮ้
ตัวเองอ่ะไม่ยอมรับผิดชอบ
ย
อ่
ครับ
โอ้โ
า
นะคะ
แล้วมี
โอ้โหเอาแบบนี้
ห
โทรศัพท์
ถ้าพูดขนาดเนี้ย
เลย
แล้ว
ไล่ออกเหอะ
แล้วมี
เออ
ไล่พ่อโจออกได้ไป
โทรศัพท์ มีโทรศัพท์โทรไปก็ไม่ค่อยรับนะ มีห้าหกเครื่อง ไม่รู้ทำ
อืม
ไม่รู้มีไว้ทำไมโทรศัพท์
อะไร ใช่
อืม แม่เฟิร์นซื้อให้อีกเครื่องหนึ่งก็ไม่รับ
ใช้ ใช้โทรศัพท์ไม่เป็นประโยชน์
อืม
อ่ามีคนบอก 999 ไปเลย
อย่างน้อยต้องรับลูกสาวนะอุ้ย
เอ้า
เขามาเซอร์ไพรส์เซอร์ใจ อ่ะเข้ามาเลยครับมา
มามามา
แต่สวัสดี
เมื่อ
มามา
อุ้ยหน้าสดมาก
กี้มาส่งดอกไม้
สวยมาก
ฮะ
นี่ฉันก็หน้าสดจ้ะ
น่ารักมาก
โอ้ยหน้าสด
ข้างในกล้องสวย ข้างในกล้องสวยมาสิ
หืมไม่เอา
มาข้างในกล้องสวยเธอ
เบียร์มา
เอาเลย
เบียร์ฉัน
ลองลองใช้ก็
เจะ
ฮะ
โอ้โห
ฮะ นี่จะบอกเลยอุ๋งอิง
อันนี้ไม่ได้ อันนี้ก็กล้องสดไม่ได้แต่งเลย
เธอ
อุ๋งอิงรักรักพวกพี่เถอะ
เธอฟัง
ฮะ
เมื่อกี้นางใช้กล้องอันเนี้ยแล้วเป็นวิดีโออ่ะ
ทุกคนค่ะ ช่วย support อุ๋งอิงด้วยนะคะ
อ่ะ
เนื่องจากพ่อโจอะ
เทหนูแล้ว
เทพวกเรา
เอ
เอา
อ
โทรจัดการเลย
โทรแล้วไม่รับด้วย
มาเลยมาเลยอ่ะเบียร์เข้ามา
ไลน์มา
ไม่ได้แบบนั้นไม่ได้
ลองใช้
อุ้ยขอบคุณอุ้มใจด้วยนะครับ
ไม่กล้องสวย
เบียร์มา
ฮะ
ไปเข้าไปดูพี่เบียร์เข้าไป
ไม่ฉันก็ไม่ได้แต่งหน้ายายเบียร์
เบียร์
ไม่เขาไม่ได้กล้องสด
เข้าได้เข้าได้
แล้วตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ
เอามาได้
360 ฮอตนะครับ ทุกท่านรีบเลยอ่ะครู
โอ
เอ
เบียร์อ่า
้ยพี่
โอ้
อ
เนี่ย
น้อง
หนักโอ้ยสวย
หลายคนจะอ่านตรงกลางตรงกลางหลายคนชอบเราบอกว่าครูเบียร์หน้าสดไม่สวยไป
โอ้
ว้า
พี่ยืนยัน
ตัวหอมมาเลย
ว
ว่าสวย พี่อะตอบคำถามทุกคนตลอดว่าสวย
อ่ะ ตัวหอมมาเลย
น่ารั
และตอนนี้
ทุกคนค่ะ
ก
ก็
อ้อนล่ะค่ะ ช่วยพวกเรากดกันคนละห่อค่ะ เพราะว่าสงสารอุ๋งอิงอะ
เด็ก
สงสารอุ๋งอิงอะ
ตาดำดำ
พี่เฟิร์น
ลองเพลงลองเพลงลองเพลง
เออเออร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง
เอออ้าวร้องเพลงหนึ่ง
อ่ะมาลูกมาลูก
แม่
สองสามไป
แม่แม่พ่อพ่อ FC เขาอยากฟังแม่เฟิร์นร้อง
โอ้
ได
เพลง
้
ได้อุ้งอิงต้องสอนร้อง
ได้เอาอย่างงี้ ถ้ากดแล้วขึ้นฮอต ขึ้นฮอตทั้งหมด 500 ฮอต แล้วออเดอร์มา 100ห่อจะให้แม่เฟิร์นร้องเพลงอะไรก็ได้ แบบจัดเต็ม
อืม
แม่เฟิร์นร้องหน่อยร้องเพลงคันหูก็ได้
เออ อ่ะได้ได้แม่ร้องได้ ถ้าลาอยากให้ร้องแม่ก็ร้อง
พี่เบียร์
ให้เบียร์ร้อง
แม่นั่นแหละ
แม่ร้อง
ไม่ร้อง
ร้อง
ก่อนเอาร้องไปที
ร้องคู่กับน้อง
แม่
ละคน
อ่ะ
อ่ะทีละท่อน
แม่ร้องหนูร้องแล้วก็พี่เล็ก
พี่เล็ก เบียร์แล้วก็อ่ะพี่โอเค
เบียร์
จริงเหรอ
ได้
คันหู
ฮะเหรอ
เร็วแม่
ไม่รู้เป็นอะไร
ไม่น่าคันเลยอ่ะ
อ่ะ อ่ะขอขอตอนนี้ขึ้นมา
ไม่น่าช่วยเกาเลยอ่ะ
ตอนนี้ขึ้นมา 378 ฮอต ขอ 500 ฮอต
อุงอิงกันได้หัวแล้วแล้วลงมาเป็นได้บันที่นี่เราถือเส้นแล้วหลาย
ถ้าอยากให้ร้อง แล้วขอ 500 ฮอตยืนยันออเดอร์ด้วยนะจ๊ะ อยากเห็นแม่เฟิร์นร้องเพลงครั้งแรกคู่กับลาต้องร้องอยู่แล้วไหม
ไม่กูร้องแล้ว
ร้องอีก
500 ฮอตก่อนอย่าเพิ่งร้อง
ร้องอีก
มันได้แค่นั้นอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะทุกท่านเตรียมตัวนะอ่ะ
อันอันนั้นร้องนะใช่ไหมแม่
อ่ะอีอ่ะอุ๋งอิง
หนึ่งสองสามแม่
ซ้ำ
คันหนูไม่รู้เป็นอะไร
เฮ้อเฮ้อ
ไปไป
เออเออ
เฮ้อเฮ้อ
เอาสำล
ได้แค่นี้เอาสำลีมาปั่นก็ไม่ห
ี มา ก็ไม่ห
โอ้โห
าย
เออ
า
สุดยอด
เออ
ย
มากครับ
ได้แค่นี้
มันมาก
ว้าวเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เร็ว ไป
ไปไปไป
ไป ไป
ไป
ได้แค่นี้
อ่ะ
จะคนสวยไม่ต้องทำเป็นทุกอย่างก็ได้
ชีวิต
เนาะเออจริงๆแล้วอ่ะ
จริงๆแม่เฟิร์น
มันไม่ได้ เอาต่อไปอเล็ก
ไม่ต้องร้องคนละท่อน อ่ะอุงอิงก่อนอุงอิงก่อน
ฉันได้แค่นั้นแหละ
อ่ะหนึ่งสอง
ไม่ ต้องให้แม่ร้องนะ
ไม่ แล้วออกหน้าจอไปเลยอ่ะ คุณหนูขยับมาหน่อยคุณหนูเข้ามาหน่อยคุณหนูเข้ามาหน่อย
แม่ แม่พอเรามาร้องเหรอ
ตกเฟรมตกเฟรมคุณหนูตกเฟรม
แม่มาร้องเพลง
กำลังสั่งซื้อตอนนี้นะครับฮอตมาแล้วสามร้อยแปดสิบหกฮอต
ไม่เหมือนกับลูกฟ้าแกงส้มนะ
บ่ได้
ไม่
ไม่เขาขำมากทำไมฉันได้แค่นั้นอะเอาเถอะเอา
ไม่ทำไมถึงบอกเสียงหัวเราะ
อ่ะต่อเบียร์เบียร์ต่อเบียร์ต่อเลยมา
อ่ะให้เบียร์เบียร์ตอบเบียร์ตอบ
แม่โอ้ไม่เอาโอ้โอ้ไม่เอา
มาเร็ว คันหูไม่รู้เป็นอะไรอสรีบำบัดก็ไม่หาย
หาย
อ่ะสามสี่ป้ายครูเบียร์
คัน คันจริงมันคันอยู่ข้างใน
เฮ้ย
อันนี้คืออันนี้เดี๋ยวก่อนนะ
ทำไมวะ
อันนี้คือร้องเพลงหรือพูดหรือเล่าหรือก็อธิบาย หรือยังไงเด็กอยู่ เบียร์อะดีๆเบียร์เบียร์กำลังร้องเพลง
อ่ะ
อธิบาย
เขาถามว่าร้องหรือยัง
หรือพูด
ร้องแล
ยังไม่มี
หรื
้ว
ร้อง
อหรืออวดสรรพนาม
ทุกคนครับเขาร้องกันสุดใจแล้ว
ฮะ
อ่ะ มาฟังอุ๋งอิงร้องคันหูดีกว่ามา อ่ะอุ๋งอิงถ้าพร้อมนะ
แม่เฟิร์นเพราะว่าแม่เฟิร์นเล่าเพลงแก
ทำไมเขา ทุกคนครับพี่เฟิร์น
เอาเร็วๆอุ้ยอิงหรอก
พี่เฟิร์นไม่ได้เล่านิทานแต่อย่างใด
อ่า
ไม่มีนิทานวันนี้
นิทานไม่มีแล้วดังนั้นสิ่งที่ทุกท่านได้ฟังคือการร้องแบบพลังเสียงจาก
ร้องเพลง นะ
คือดีว่า
ปอดจากลมดีว่า
จริง
โอ้ยสรรหาเนาะ
คิดว่าท่องก่อน
อุ้ย
เอา
โดนแกล้งแล้วแม่วันนี้
อุ๋งอิงอุ๋งอิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปซ้อมมาใหม่
อุ๋งอิงร้องให้ฟังหน่อยเอาอย่างนี้ได้ไหมอยากฟังอุ๋งอิงร้องขอขึ้นมา 500ฮอตอีกแค่ 100 อ่
อ่ะมา
อ่า
าเดี๋ยวเราร้องให้ฟังเลย
อ่ะมาเลยมาเลย
อีก อีก ถ้าไม่กดถึงห้าร้อยฮอตฉันจะร้องอีก
เออ
ฮะ
อ่ะ
ฉันจะร้องอีก
ทุกคนทุกคนอยากฟัง
กลัวไหม
อันนี้คือขู่เหรอ
ขู่ข่มขู่
ทุกคนอยากฟัง
น่ากลัวมากไม่เห็นน่ากลัวตรงไหนเลย
ใคร
ไม่มีอะไรน่ากลัวนะ
เอพิวเหรอ
อันนี้มีหมากแอปเปิลด้วยไหมคะเนี่ย
เอพิวอันนี้มีด้วยค่ะ
โอ้หมากแอปเปิล
ถ้าทุกคนไม่รีบกดให้ครบห้าร้อยฮอตอ่ะ เจออาขยายแน่
แต่ไม่ได้ฟังแต่ไม่ได้ฟังแม่เฟิร์นร้องเพลงนะ
เออเออเพราะนะ
จริง
พอจริงพอจังพอใจนะ
เพราะอะไรแม่
เพราะอะไรถึงร้อง
ครับ เออ
สำหรับ
อ่ะมามา.